โอเคครับ สวัสดีครับ อยู่กับผมนะครับ Plern Zone อยู่กันในเกมสกากันต่อวันนี้ก็จะพาทุกคนครับมา เล่นกิจคืนของกันวันสุดท้ายครับ วันนี้ผมจะมาล่าบัตรจับ 300 ใบนะอยู่เป็นไงตามได้คลิปนี้เลยครับ ก่อนจะเริ่มก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยแล้วกันครับ แล้วก็สำหรับใครที่ติดตามเกมนี้และภายส่วนของ playlist Poke Saga นะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปท้ายคลิปแล้วก็หน้าช่องนะครับ แล้วก็สำหรับท่านใดที่อยากจะสนับสนุนช่องสามารถกดสมัครสมาชิกเข้ามาได้เลยที่หน้าช่องนะครับ อีกช่องทางการกด Super Thanks ผลใต้คลิปต่างๆก็สามารถกดช่วยกันนะครับโอเค ก็อย่างที่รู้กันเนาะว่ากิจคืนของมันมาแล้วนี่วันสุดท้ายละผมก็ต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ จริงๆแล้วผมก็แลกมาสักพักก็แหละ ตอนนี้คือ2วันที่ผ่านมาใช่ไหมครับ ก็ได้ disc skill มาแล้ว 380 วันนี้ก็จะจัดอีกนะครับ อีก 100 ก็คือ1มาจะจัดอีก 190 ก็จะกลายเป็น 570 ตัวเนาะ570 แผ่น <laughs> โอ้งงละ ก็คือใช้เพชรอีก 10,000 เนาะ วันนี้ก็จะมาใช้เพชรอีก 10,000 แล้วกัน ก็เพชรของผมในวันนี้เนี่ย ก็อย่างที่ผมเคยทำคลิปรีวิวไปก็คือ มันจะมี 2 จุด ที่เราใช้กันก็คือใช้กับป้ายนะครับ 2 ก็คือใช้กับ union ใช่ไหมอันนี้คือ 2 จุดที่ผมแนะนำคือตรงนี้เนาะ ถ้าเกิดเราใช้ตรงนี้ก็ จะสามารถที่จะบริหารเพชรให้มันเกิดประโยชน์ได้อะไรประมาณนี้ ในคลิปนี้เนี่ยผมจะใช้เพชรกับป้ายละกัน เพราะว่าผมอยากได้หนังสือการ์ดอน ตอนนี้ผมมีหนังสือการ์ดอนอยู่ 600 กว่า ผมจะทำร่างแดงสักตัวหนึ่ง แต่ยังไม่บอกหรอกว่าจะทำร่างแดงตัวไหน ID นี้เป็น ID 12 ที่ผมเก็บไว้รีวิวนะ เป็น ID ที่ผมเล่นมาตั้งแต่ 8 ปีที่แล้วนะครับ ก็ สะสมตัวโปเกมอนไว้หลายตัวเหมือนกันนะครับ ก็มี master เป็น 10อะนะครับ ก็ว่าจะทำร่างแดงอยู่แต่ยังคิดไม่ออกว่าจะทำร่างแดงตัวไหนหรือ master เพิ่มอีก 2-3 ตัวก็ว่ากันไปก็เลยเก็บหนังสือไว้เยอะๆก็เดี๋ยวจะมาใช้กัน คราวนี้เนี่ย ในกิจคืนของเอง ผมก็มีหมดแล้วอะพิกาชูก็มีเกลาดอสก็มีกาเบียเซอร์ไนท์คิมแกนมันมีหมดแล้วอะแล้วก็ พวกสติกเกอร์ master ตัวกัดลอดอะผมไม่ได้เล่นไงก็เลยไม่ได้คิดอยากจะเอามาใช้งานสักเท่าไหร่ คราวนี้เนี่ยนะครับสิ่งหนึ่งเลยก็เอางี้ด้วยกันเพราะบัตรจับระดับสูงนะผมมันไม่มีถูกไหมครับอันนี้เกริ่นก่อนนะบัตรจับระดับสูงผมไม่มีแล้วนะฮะมีอยู่ไม่มีสักใบเลยเนาะ ถ้าได้ดูนะเหมือนไม่มีสักใบเลยเนี่ยไม่มีสักใบนะครับก็ จะเอามาใช้จับเทพหลุดในรอบหน้าแล้วกันเนาะตอนนี้โอเคนั้นเดี๋ยวไปแลกกันนะครับโดยที่อันดับแรกเลยเรามาใช้เพชรก่อนนะครับเรามาใช้เพชรก่อนเนาะ ก็จะใช้ไปเลย10,000นะครับจบๆไป เร็วดีไหมผมเปลี่ยนยกเลยอ่ะ10,000เนาะจบเลยนะ เพราะต้องใช้อยู่แล้วนะครับเราก็รับของไปเลย คุ้นๆไหมวิธีนี้ผมก็ทำให้ดูทุกครั้งแหละ ถามว่าทำไมต้องรีบใช้ครับก็ผมบอกเสมอไงถ้ามี disc skill มาให้ใช้เลยนะครับ แล้วมันโชคดีว่าสัปดาห์นี้มันมาตรงกัน กับตัวคืนของด้วยก็เลยจำเป็นต้องใช้เป็นอย่างยิ่งครับ ใครไม่ใช้รอบนี้ก็คือพลาดนะผมบอกกันเลยว่าเนี่ยผมได้หนังสืออีก80ก็หนังสือตอนนี้ผมก็ขึ้นไป700กว่าละโอเคนี่สายฟรี V0 ด้วยผมไม่ได้ใช้เทพด้วยนะครับไม่สายฟรี V0 แต่มีเทพนะฮะก็อย่ารับของก่อนนะครับ 10,000 เพชรนะฮะไม่มีอะไรมากปะรับไปเลย รับไปรับไปตอนนี้ผมก็มี disc skill อยู่ที่ 570 ชิ้นครับ <laughs> disc skill 570 ชิ้นนะฮะนี่ก็ หาไม่ได้อีกแล้วนะ ก็ระดับถัดไปนะฮะก่อนที่เราจะไปแลกตั๋วจับกันเนี่ยนะครับ เราก็ต้องกดใช้ disc ก่อนนะครับโดยที่ผมก็จะใช้ disc กากๆของผมด้วยเพราะว่ามันเป็นส่วนหนึ่งในการแลกนะฮะ ส่วนอื่นๆนี่16แลกหมดนะครับ โอเคแต่สิ่งที่สำคัญคือ510ครับ ใช้หมดเลยนะเพราะนั้นเดี๋ยวแต้มจะไม่ถึงครับจัดไปครับ ก็รัวๆไปมีสีทองอุ้ยมีสีทองหลายอันเลย มีโล่มาตาไหมมองไม่ทันว่ะอุ้ยมีโล่มาตาอยู่ผมเห็นแวบๆเฮ้ยมีสองเคราะห์แสงด้วยผมเห็นแวบๆเฮ้ยผมเห็นแวบๆแวบๆไอ้หาเฮ้ยมีโล่มาตาอีกแล้วโล่มาตาอีกแล้ว เรามาดูกันว่าเราได้โล่มาตากี่ตัวเนาะ แต่ผมถามนะว่าเอามาทำอะไรผมไม่ได้ใช้แล้วไง โอ้กดเร็วจังวะ570ชิ้นเนี่ย นี่คือของที่ผมได้มานะครับโอ้โหผมบอกเลยว่าโมโหลานอ่ะ อย่างเยอะเลย มีกรอบทองเท่าไหร่วะเนี่ยผมได้กรอบทองมาเยอะมากนะฮะ4 8 13 18 23 33โอ้ได้เฮ้ยได้กรอบทองโลมาตา19อัน <laughs> เท่าที่นับนะครับรวมๆกันแล้วนี่ประมาณ40 45 49 50ประมาณ51อันเนาะโอ้โห จาก500ได้กรอบทองแค่51อันถือว่าไม่เยอะนะครับ ก็ประมาณนี่52ประมาณนี้เนาะก็ได้มาครบแล้วนะประมาณนี้ขั้นตอนถัดไปก็ ไปคืนของกันดีกว่าผมก็จะคืนให้หมดเลยนะ เราก็จะกดคืนใส่รวดเร็วครับ ก็ไม่รู้อะไรบ้างเนาะโอ้ยได้แค่นี้เหรอ10,000 กว่าเองเหรอโอ้ยได้น้อยอะครับ แต่ว่าเราจะไม่คืนตัวนี้ครับ เราจะไม่คืนเพิ่มโกรธเราจะขอเพิ่มโกรธคืนมา ที่เหลือเราคืนหมด โลมาตะเราไม่คืนครับ ที่เหลือผมคืนหมดเลยนะ เด้งลงเด้งเลือด ถึง 20,000 ไหม ถ้าไม่ถึงก็เดี๋ยวมีอย่างอื่นมาช่วยแลกต่อ แลกไป บัตร EV <laughs> เก็บไว้ก่อนแล้วกัน อันนี้ก็แลกได้อีก400กว่า อันนี้แลกเลจีการ์ดผมมี master แล้วผมก็แลกเลย 13,000 เหรียญแฟต500เหรียญเหรอ หินไม่กล้าแลกไปเลยครับ ผมไม่ได้ใช้ เก็บใหม่ได้ครับ กระจกสะท้อนกระจกลึกลับ หินลึกลับก็แลกไปครับ เอาสัก 15,000แล้วกันนะ น่าจะไหวอยู่ครับ 15,000เนี่ยจะแลกได้ อันนี้แลกแม่งไปให้หมดอะเก็บเองได้ครับไม่เป็นไร ไม่ซีเรียส หมดแล้วอะครับ โอ้โหสงสัยผมต้อง ดิสกิลหมดแล้วจริงๆอะเนี่ย ได้มา 14,558นะฮะ โอ้โห เสียดายไม่ถึง 20,000 ว่ะ เอ้ย อันนี้ก็เก็บไว้นะครับ ผมก็ต้องทำ อันนี้เหรียญแฟตเหรอ เหรียญแฟตได้ไม่เยอะ เหรียญแฟตได้1,000โอ้ได้น้อยอะครับ ไม่ work อะ อันนี้ก็ไม่ work เท่าไหร่ อันนี้ก็ไม่ work ครับ อันนี้ก็ไม่ work ได้แค่1นะฮะ หินถ่ายทอดเหรอ โอ้ได้น้อยครับ ได้แค่10 20เอง อ่ะ ก็ได้มาประมาณนี้แหละนะครับ ก็จะได้อยู่ที่ 14,145 เนาะ อ่ะ ก็แลกไปเอาคืนนะครับ เพราะผมจะเก็บแค่ เพิ่มโกรธไว้นะครับ มันหายากนะฮะ เพิ่มโกรธมันหายาก โลมาตะก็ ทิ้งได้ไหม1อัน เอาโลมาตะ2อันแล้วกัน1 4 6 3อัน 4อัน 5อัน 6อัน 7อัน 8อัน 9อัน อ่ะโลมาตะเอาไปด้วย ไม่ได้ใช้ละ เอาแค่นี้ป่ะ 15,000อ่ะคืนไปเลย โป้งเข้าไป ได้มา 15,000ครับ แลกเลยนะครับ โปเกมอนมีทุกอย่างมันมีครบแล้วนะครับ เราก็แลกตรงนี้ไป ก็150ใบอ่ะ ครึ่งหนึ่งก็ยังดีป่ะ อ่ะ ไป เดี๋ยวเทพหลุดมาอีกเดือน2เดือนก็ค่อยว่ากัน แลกไว้ก่อน คือน้องๆหลายๆคนถามว่า อ้าว ไปเอาบัตรจับมาจากไหน เป็นร้อยๆใบ นี่ไง เนี่ย มีคลิปนี้ให้ดูครับ จริงๆผมก็ทำให้ดูทุกครั้งแหละ เวลาผมจะแลกอะนะ อ่ะ แลกไปเลย ผมบอกเลยว่าแลกนะ ถ้าไม่แลกนี่คือพลาดนะครับ เวลาเทพหลุดมาไม่มีบัตรนี่ก็ไม่ต้องมานั่งร้องไห้เสียใจนะฮะ อ่ะ โอเค เรียบร้อยได้มา150ใบ ก็ถือว่าโอเคนะ ก็ เพียงพอกับการที่เราจะไปกดเทพนะครับ ตอนที่เทพมันมานะ นี่ครับ 153 ใบนะฮะ ก็ถือว่าประมาณนี้ กับดิสกิลที่เราสูญเสียไปนะครับ 3 วัน 30,000 เพชรนะฮะ ได้ ดิสมา ได้บัตรจับมา แล้วก็ได้อื่นๆ อีกมากมาย หนังสือกระดอนผมก็มีอยู่ 700 กว่า ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็ ไปใช้งานให้มัน มีประโยชน์สูงสุดแล้วกันนะฮะ โอเค ก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะฮะสำหรับคลิปในวันนี้ครับ ก็ถ้าท่านชอบคลิปนี้นะฮะ รบกวนฝากกดไลค์นะครับผมกดแชร์ กด Subscribe กับช่อง Plern Zone ด้วยแล้วกัน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม See you again สวัสดีครับ